เลย ใหญ่เด็กก็ เด็ก ไอ้ไม่กินตัวละเก้
ไม่นานมานี่ก็เพิ่งจะพายเรือ
เขาบอกว่าน้ำท่วมแล้วมังคุดจะออกดอกเร็ว จริงไหมนะ
ไม่รู้
<laughs> แต่ปีนี้ก็ท่วมกันเยอะเนาะ
พร้อมกันหมดอ่ะ
นี่ลุง เขากินกับน้ำ
ไหนนั่นน่ะ
ไอ้บิ๊กมา
มึงหาที่พักไม่ได้นะเว้ยบิ๊ก
ทำไม
จบเลยทุเรียนมึงปิด
เออ
ไอ้บิ๊ก
แล้วก็โค่นไปหมดแล้วด้วยมังคุด
ไอ้บิ๊ก
ถ้าปีหน้าท่วมนี้มันจะ
ไอ้บิ๊กก็นั่งได้อยู่นะ มันหายใจอยู่
เออไม่มีเกาะให้เกาะเลยนะบิ๊กนะ มันมีแต่ทุเรียนโล่งๆอ่ะ
นี่ไงมาใส่เกาะ
อันนี้
บิ๊กมาทางนี้แล้ว
บิ๊กไปนี่
โอ้ย นู่น
ถ้าท่วมเนี้ยไอ้ <laughs> เงาะกูคงมิดอ่ะ
บิ๊ก เออเหยี่ยวเหยี่ยว
ป่ายาง
เหยี่ยวเหยี่ยวเหยี่ยวโอ้นกนก
นกนี่บินหนีอ่ะเดี๋ยวจะโดนเหยี่ยวกินมึง
บิ๊ก บิ๊กไหวไหม
ไอ้บิ๊กกำลังไหนอยู่ มันไปนู่น
บิ๊กมานี่อย่าไปนู้นเดี๋ยวไฟมันมีสายไฟเดี๋ยวมึงโดนจะโดนยอดยังโผล่
ไหน ไหนเงาะ
นู่น
นี่
มันมียอดโผล่
สวนเงาะเนี่ยสวนเงาะ สวนเงาะนะเนี่ย <laughs>
สวน
ไอ้บิ๊กมานี่
ก็
เห็นเงาะไหมโอ้มะเขือพวงแม่ จะรอดไหมเนี่ย โร่งไปหมดเลยนะครับเหลือยอด
ไม่แต่ไอ้เปา
เห็นยอดลิบๆ สวนเงาะสวนเงาะนะคะเนี่ยสวนเงาะ เงาะเพิ่งปลูกใหม่ ลัดป่ะ
ยังมียอดโผล่มาหน่อยนะ
โอ้ยมันรัดอ่อนเลยนะเนี่ยดูดิ
ไปหาดไปไหม
นี่ เงาะรัดอ่อน
ไม่ได้ผมมีตอนไว้เยอะ
มะเขือพวง สงสัยจะปลูกกล้วยละ กล้วยรอด อืม